Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom. Espero tu call, vete dame el go. Si tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับ วันนี้ผมจะพามาพูดถึงการอุด EGR นะครับ อุด EGR ของเจ้า Ninja ZX25R นะครับ บักงูเขียวแหล่ผมนี่แหละ EGR เนี่ยอยู่ตรงไหน แล้วเอาอะไรอุด แล้วอุดแล้วดียังไงนะครับ แล้ว EGR เนี่ยมันทำหน้าที่อะไรจะพามาดูเริ่มต้นจากพูดถึงเรื่อง EGR กันก่อนเลยนะครับ EGR เนี่ยก็คือการที่เอาไอเสียนะครับ ย้อนกลับมาที่หม้อกรองของเรานะครับ เพื่อที่จะเอาไอเสียที่เผาไหม้ไม่หมดเนี่ยย้อนกลับไปเผาไหม้ในห้องเผาไหม้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้มลพิษน้อยลงนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ มืออยู่ตรงนี้นี่เองนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ก็คือตัววาล์ว EGR นะครับวาล์ว EGR แล้วนี่ก็คือตัวท่อนะครับ ท่อที่ขึ้นมามี2ฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวามีอยู่2ตัวนะครับ นี่คือท่อที่นำไอเสียนะครับ ขึ้นมาตรงนี้ นะครับ นี่ก็คือวาล์วนะครับ นี่คือจุดที่มันรวมกันนะครับ เมื่อมันจะทำงานก็ตอนที่เครื่องยนต์รอบเดินเบานะครับ เมื่อเครื่องยนต์รอบเดินเบาตัวนี้นะครับปลั๊กมันนะครับวาล์วตัวนี้ก็จะเปิดปุ๊บไอเสียก็จะวิ่งผ่านตัวนี้ผ่านวาล์วมาออกตรงนี้นะครับ นี่คือทางออกนะครับ ออกจากวาล์วนะครับ แล้วก็ไปเข้าหม้อกรองของเรานะครับ เพื่อที่จะย้อนกลับไปที่ห้องเผาไหม้อีกครั้งหนึ่งก็ข้อดีคือทำให้ลดมลพิษทางอากาศนะครับ แต่ข้อเสียก็คือมันจะทำให้เครื่องยนต์ของเราเนี่ยดูดไอเสียกลับไปเผาไหม้อีกครั้งนะครับตัวนี้นะครับที่เราจะทำการอุดกันอยู่ตรงนี้นี่เองผมเขี่ยยางออกนี่เราจะปิดหน้าแปลนตรงนี้นะครับ ปิดหน้าแปลนตรงนี้ โดยใช้นี่เลย ตัวอุด EGR นะครับ เป็นสแตนเลส SUS 304 นะครับ ตัดมาเข้ารูปเพื่ออุด EGR โดยเฉพาะนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ใส่ฝั่งนี้ อีกตัวหนึ่งก็ใส่ฝั่งนี้นะครับ มี 2 ตัวนะครับเพื่อนๆ นี่เลยนะครับสำหรับแผ่นอุด EGR นะครับ นี่เลย ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับ ที่เพจ Magnum Racing Shop หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับหรือว่าทักไปที่ Facebook ผมก็ได้นะครับเคโตเคโตนะครับ นี่เลยนะครับ ขายไม่แพงครับ ตัวนี้ขายแค่แผ่นละ100ครับ100เดียว แผ่นละ100 2แผ่น200นะครับ ค่าส่ง50 บาท ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับมีแค่คู่เดียวเท่านั้น <laughs> มีแค่คู่เดียวนั้นเพราะผมตัดมา2คู่ ผมตัดมาแค่2คู่ หรือว่าถ้าใครอยากได้เพิ่มเติมก็สั่งเข้ามาได้แต่ว่าต้องรอหน่อยนะครับผมจะไปตัดให้นะครับ เป็นงานตัดเลเซอร์นะครับ ตัดแป๊บเดียวนะครับไม่นานนะครับใช้เวลาตัดแค่สั่งเข้ามาวันเดียวก็ตัดได้เลยนะครับแต่ในสต็อกตอนนี้มีแค่คู่เดียวนะครับ คือของผม1คู่แล้วก็เหลือสต็อกอีกคู่หนึ่ง4แผ่นนะครับ มี4แผ่น เหลือสต็อกคู่เดียว <laughs> ขายเก่งขายเก่งนะครับขายอย่างเดียว นี่นะครับเพื่อนมีน็อตอยู่ล็อกอยู่2ตัวนะครับ ฝั่งละ2ตัวนี่ครับเป็น M6 นะครับ ก็จะ ยึดวาล์วไปด้วยในตัวเลยนะครับ เป็น support วาล์วนะครับตรงนี้เป็นปีกต่อมายึด รวมละ ปึ๊บ นี่นะครับถอดน็อตออกแล้วครับเพื่อนๆ ทำการ ยัดเข้าไปเลย เรื่องยัดขอให้บอก เรื่องยัดขอให้บอก เรื่องยัดกับเรื่องทำลายนะครับ <laughs> ถนัด ใส่กั้นระหว่างกลางแค่นั้นพอแล้วก็ ใส่น็อตคืนนะครับง่ายๆนะครับ ง่ายแค่ตอนใส่ EGR นี่แหละแต่ตอนถอดนี่ถอดพวกแฟริ่งเนี่ยโอ้โหยกถังนี่ยากอยู่ เราก็ สายโมจัดซะอุดเรียบร้อยนะครับนี่ดูเพื่อนๆ เห็นไหม นี่ครับ แน่นหนาดีเหมือนเดิมนะครับ ถามว่าทำให้เครื่องแรงขึ้นไหมตอบว่าไม่เลยครับ <laughs> ไม่เกี่ยวกับความแรงของเครื่องยนต์นะครับ อุดเพื่อให้เครื่องยนต์สะอาดแค่นั้นเอง พวกเห็นหลักๆก็คือเลยพวก ลิ้นนะครับลิ้น เนี่ยจะไม่มีเขม่า ลดเขม่าน้อยลงแน่นอนครับเพราะว่าไม่มีไอเสียย้อนกลับมาผ่านลิ้นอีกครั้ง วาล์ว ID เราก็จะสะอาดขึ้น แน่นอนว่าวาล์ว ID สะอาดขึ้นแน่นอนครับดีต่อเครื่องยนต์แน่นอนครับ การอุด EGR ผมก็ไม่ได้สนับสนุนนะครับในการอุด EGR นะครับ มัน ทำให้มลพิษทางอากาศเพิ่มขึ้นนะครับแต่ถ้า มันอดไม่ได้ผมมีขายนะครับ <laughs> อดไม่ได้ผมมีขายนะครับแผ่นอุด EGR ตามนั้นครับ โอเค แน่นเปี้ย ไอเสียที่ผ่าน EGR เนี่ยผ่านวาล์ว EGR เนี่ยเข้าหม้อกรองวืบแล้วมันก็จะวนกลับมาที่ ตัว ลิ้นดูดอากาศเหมือนเดิมนะครับฝั่งนี้จะเป็นวาล์ว ID นะครับ ฝั่งนั้นเป็นวาล์วไอเสียนะครับออกจากวาล์วไอเสียปุ๊บย้อนเข้ามาที่วาล์ว ID คิดดูครับเพื่อนๆ ตรงลิ้นตรงคอเนี่ย มันจะสกปรกไปด้วยคราบเขม่า ของเครื่องยนต์นะครับที่เผาไม่มีหมดที่ย้อนกลับขึ้นมานะครับ ถ้าเราแก้ไขปัญหาอุด EGR ตรงเนี้ย ไม่ใช่แก้ไขปัญหาสิ ถ้าเราอุด EGR ตรงเนี้ย มันจะไม่มีคราบเขม่ามาแล้วมันจะมีเฉพาะตัวอากาศที่ผ่านแรมแอร์เข้ามาที่หม้อกรองเท่านั้น จะสะอาดขึ้นแน่นอนครับเพื่อนๆสายรักเครื่องยนต์นะครับส่วนสายโลกสวยก็ ไม่ต้องอุดนะครับ แต่ถ้าอดไม่ได้ เรามีขาย <laughs> อดไม่ได้เรามีขายนะครับสั่งเข้ามาได้นะครับ ขายแค่ แผ่นละ100เท่านั้น2แผ่น200ค่าส่ง50 บาทนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการอุด EGR นะครับเจ้า ZX25R นะครับวันนี้ ก็ เสร็จสิ้นกันไปแล้วนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเรื่อยๆนะครับอย่าลืมกด ติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ